เนี่ย
อ๋อที่แบบปากแบบยา
เออ
<laughs> อยู่เยย
อ๋อที่มันไปกินแมลงอะนะ
เออกูอยากเลี้ยงตามหอยแครงอยากเลี้ยงแบบแบบ
เออ
หม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี้ยเออเฮ้ยไอ้เหี้ยเลี้ยงในห้อง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วมันไม่ได้กินแมลงหรอกมันกินมึงนี่แหละ
เออ
กินกินแบบเลี้ยงเลี้ยงสักสิบปีสิบปีมันโตเท่ากูใช่ไหมมันก็แดกไอ้แบ็คเลยฮะไอ้แบ็คก็ไปนอนเล่น
ไอ้แบ็คโดนดอน
ไอ้เหี้ยแบงค์ตีอยู่ในคอ
เฮ้ยมันต้องเป็นพัน
ไอ้แบ็ค
ดอนเป็น
แบบพันแบบพันพันมันจะแพงไม่ใช่เหรอถ้าพันใหญ่อ่ะ
แพงแพงสัตว์เลย
ใส่สารเคมีเข้าไป
เสร็จแล้วไอ้แบ็คก็ตายไปไอ้แบ็คก็กลายเป็นปุ๋ย
ไอ้แบ็คตายแล้วเลย
แบ็คกลายกลายเป็นปุ๋ยไอ้เหี้ยให้มันแดก
เออ
ปุ๋ย
สัมผัสของกุ๊กกิ๊ก
ปุ๋ยตามแบ็คโชด
เชื่อกูไหมไอ้เหี้ยเชื่อไหมว่าหลุดได้เริ่มใหม่
ไม่รู้ ไม่รู้หรอก
ไม่หลุดไหม
กูใคร
กูว่าหลุด
ไมเคิลใส่จำสแกร์
ไม่เคยใส่จำสแกร์ โอ้ไอ้เฟิร์สมึงเจ็บตลอดเวลาอีกอะ
เพื่อติดใจอ่ะ
เออกูเล่นอย่างเงี้ยกูเล่นอย่างเงี้ย
เป็นไง
เออ
รวมกันเราอยู่กูบอกเลย
แล้วมึงจะยืนด้วยกันทำไมสี่คนวะ
แยกหมู่มึงก็ตายเดี่ยวไง
แยก
รวมกันเราอยู่ไปเพื่อน
รวมกันตายหมู่
แยกหมู่มึงก็ตายทีละคน
นี่ จบ
แยกกันอยู่ก็ยังตายอยู่ดีวะ
เดี๋ยวกูเรียกผีให้ปะ
เอาดิ
มาทุบกูที
ดีมาก
มาทุบกูที
แล้วก็บินมาเลยแล้วก็
มา
แล้วก็เฟดมาฟัน
มาฟาดกูที อย่าโดนที่หัว
ดูหลังไว้นะโอมนะ
อ่าไอ้เหี้ยไม่มีใครไม่มีใครรักกูแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ย
ไม่ดูอะ
อ๋อไอ้เหี้ยลืมไปว่ากูเอาเอาสปีดมากดวิ่งมาละ
ไม่มีเครื่องปั้นเลย มาทุบกูที
เออระเบิดไปทีนึง
มาทุบกูสิ
มันไม่มีกล่องแบบกล่องกล่องซ่อมแบบฮาโลวีนแบบแย่
อ๋อเรียบร้อยไมเคิลเพื่อนกูกูพูดถูก
เฮียมันบ้า
ไอ้ย่อ
ไมเคิลเฮ้ยมันไปแล้วนะมันไปแล้วนะไปแล้วนะมันกูวิ่งตามหลังมันอยู่เลย
อ๋อเห็นแล้วกูเนี่ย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 กูอยู่บนหัวมันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันมองใครอะมันมองแอสมันมองแอส
นี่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  นี่ไอ้เติ้งไอ้เติ้งไอ้เหี้ย
อื้ออื้อแทงกูไม่โดน
เออนั่นแหละ เฮ้ยกูอยากเล่นตัวนี้อยากเล่นกับไมเคิล
ซุ่ม
ไอ้ไมเคิลแผนรอบยาวเติ้งไปหารอบยาวเลย
เอ้ามันยืนนิ่งอะ
เออมันดูอยู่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 
มันมองใครอะ
อย่าให้มันได้ดูดฟรี
ลูกปั้นอยู่ด้านบนน่ะ อยู่บนศาลเจ้าเลย
อย่าให้มันได้ดูดฟรี
มัน มันดูอยู่มันดูอยู่
มันกำลัง มันมันดูดไงเฟิร์สเสียงดูดเป็นไง
เล่นอยู่
จบจวบ จบจวบ
จบจบ ปล่อยเติ้งเล่น
ไม่มี
เอาเอา
ไปเฮีย
ไม่มีแฮกโลนะ
ไปเอาไปซะแล้วไอ้เหี้ยมันมันไม่เอากูแล้วอ่ะมันงอนอ่ะมันตีกูไม่โดนอ่ะ
มันไปสายแล้วเหรอ
อ่ะดึงกูดึงกูดึงกู
มันดูในเฟิร์สอยู่
ชั้นสองไป
เอาแล้ว รอบยาวเลยไม่ได้แล้ว
โอม
วัด
ไม่เอากูไม่เอาไม่เอาไม่เอากูไม่เอากู
มาหา
เอามันเอามึงแทน
อะไรวะ
กูเล่นรอบสั้นกับไมเคิลนะเมื่อกี้เนี่ยมันมันไม่เอากูเลยมันงอน
ไอ้ยาไม่โดนไอ้น้อง
ไอ้หย่าไม่โดนไอ้น้อง
โดนละ แล้วก็โดนทันทีเฮ้ยมึงเอากูขึ้นเลยวะฮะ
ก็มาดิแจน
เฮ้ย
ก็มาดิแจน
มันโกรธจัดจัด
ไม่ชอบใจเลย
โกรธไม่ไหว
ก็มาดิแจน
ก็มาดิถ้วยก็มาดิกะละมัง
ทำอะไรโอ้
<laughs>
อะไรของมึงอะ นั่งโง่ๆไอ้เหี้ยมันไปหามึงอะมันยืนอยู่ข้างกูเลย
มันอยู่ไหนวะ ใคร อ๋อข้างมึง
มันมองกูอยู่
มันหน้าจุ่มมึงมันนองมองใคร
แทบจูบเลย
มองมองมึงนะ
มันมันมันมองไปทางไอโอมแล้วก็เดินไปละเดินไปทางไอโอม
เดินไปหา โอมเดินไปทางไหนวะ
มันมันซุ่ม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 มันเดินไปทางขวากู
กูกำลังสปรินต์ไปหาพวกมึง
ขวามึง
โอ้ยโง่เอ้ยคือปีข้างบนก็เสร็จกูแล้วไปดีกว่า
ก็มาดิแจน
เอ้ยทำไมกูเห็นออร่าเครื่องปั่นไฟอะ
ไปแล้ว
อ๋อไอปันไง
โอ้โหสวยจัด สวยจริงๆสวยจริงๆเพื่อนสวยจริงๆ
มึงอย่ามาบ้ากู
โอมบล็อกให้ทีนึง
บอก
บล็อกให้มึงทีนึงไง
บล็อกมึงก็ล่วงนี่ตอนเนี้ย
<laughs> บอกล่วงอะไรทีนี่
เออ
ล่วงเลยนะ ทำไมกูได้ยินเสียงแล้ววะ มันจะแบบตึงดึงดึงดึง
ก็อยู่ใกล้ๆมึงนี่ไง เอาเอาหลุดว่ะเอาโอม จบแล้ว
How are you?
จึงพร
เดี๋ยวไงล่ะ
How are you?
อาภพันธ์
ไมเคิล
กูปั่นอยู่บนบ้านนะไอ้ปั่นอยู่บนนี่นะบนบนบนไอ้เนี่ยกลาง map อะ
ไมเคิล ไมเคิลกระโปงเลย
มามาไอไอเฟิร์สขึ้นมากลาง
โอเคเอาโอ
map ได้ปั่นอยู่ครึ่งหลอดละ
ได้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  How old are fucking you
How are you? อย่ามาโชโก้พวกผมไม่ชอบ
killer ก็ไม่ค่อยดุนะ
ไม่ดุไม่ค่อยดุ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
หลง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 
ถ้าเกิดกูไม่เอาเจ็บตัวมาแล้วก็
How are you?
เฮ้ยมึงตกใจอะไรฮะ
จะไม่นิ่งเลยวะเนี่ย
เออใจไม่นิ่งไง
ไม่รู้กูเห็นอะไรสักอย่างดำๆพุ่งมาข้างหลังกูก็ปึ๊บเลย
โอ
อ้าวกูกลับล่างแล้วโถ่เอ้ย
เออเออ้
กลับล่างว่ะ
เห็นอะไรดำๆวิ่งมารู้เลยนะ
How are you?
แบล็ค
How are you?
ไอ้แบกไอ้แบกมาไอ้แบกมา
แบล็คแก
เออเดี๋ยวไอ้ที่ปั่นเติมมาตัวนี้มาเหรอ
เออ
How are you? How are you?
เฮ้ย เอาไปเอาไปเอาไปนี่เอาไปกลัวมาให้แล้วก็ไปไปไป
How are you?
กูกูมีกระเป๋าพยาบาลวะ
โอ้
กูไปบ้านเต่า
โอ้ ช่วยด้วย
กูไปบ้าน กูไปบ้านเต่าแล้วกัน
How are you? ไม่เอาแล้วอะ
จะให้กูกูยังไม่ได้เล่นกับฆาตกรเลยนะเล่นแบบเดียว
อ๋อไม่ได้เอามันดูดกูอยู่ How are you?
อ๋อมันดู
มันกำลังจบจวบมึงอยู่
ใช่แล้ว
ไอ้ปันวิ่งไล่หาโทเทมสิปัน
แมวจะปัดไฟแบบไม่มีอีโก้นะ
พวกกูปั่นกันอยู่สองคนในบ้านเต๋า
เออกูหาตัวเทมเลย
โดด ยังก่อน
วิธีหาตัว วิธีหาตัวเทม
โลกไรเพื่อนเพื่อนโลกไร
วิธีหา
เปล่ากูเกาแขนอยู่
จะ ให้หาตัวเทม วิ่งเลยละกัน
ไอ้ perk มันต้องเอาไอ้มึงต้องเอา perk combo นี่มาดิที่ที่แบบเจ็บจะทำทุกอย่างเร็วขึ้นอ่ะ
ไอ้เปิร์กว่ะ
ฮิวก็เร็วปั่นก็เร็วอ่ะถ้ามึงจะเอา perk นี่มาใช้อ่ะ
กูไม่เจอว่ะโทเทมไหมโทเทมโทเทมแม่งหายตัว
อืม
ไอ้เฟิร์สมันจะเป็นของไอ้เนี่ยไอ้ดำอ่ะไอ้หัวหยอยอ่ะ
ได้ว่ะ
อ๋อ
ที่แบบเวลาเจ็บแล้วมันทำทุกอย่างเร็วขึ้นเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรอ่ะสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่รู้หรือสามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่รู้จำไม่ได้มึงลองหา
รู้
เฮ้ยเฟิร์ส
กูเห็นมีกูเห็นมีเก้า โอ้เดี๋ยวไปเปิดประตูให้นะไม่ต้องห่วงนะจ๊ะหลาน
เอาพี่
ว่าแต้มได้น้อยแน่ๆเลยวะไม่ไม่ได้เป็น
พี่มันแปลกๆนะ
น้อยน้อยน้อย
ฆาตกร
ผีแปลกๆ
มึงไปเล่นดิมึงไปเล่นกับมันดิ
เอาไอ
no one ปัก
เราไปเล่นเราไปเล่นดูก็ได้นะมันดูดกว่าจะเต็มแล้ว ก็ทีเดียวไปเลย
แล้วก็จิ้มเลย
แล้วมันก็แล้วมันก็แล้วมันก็แทงอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยใครอยู่ตรงนั้นน่ะไอ้ปั้นพี่อยู่ตรงนั้น
ไป
ทำไมไหนวะ
มันเตะฟักทองมันได้ยินนะเว้ยมันเดินไปแล้วนะ
อ๋อเจอละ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 ไอ้เติ้งไปหามันละใครเปิดประตูวะ
โอ้ยเฮียมันเห็นกูมันดูดกู กูเอง
เขาไอ
อยู่กูอยู่
ไอ้ปัน
อยู่ มันดูดไอ้ปันอยู่
ตรงนี้มีไม้ตรงนี้มีไม้ ไม่ใช่ไม่ใช่กูไอ้เหี้ย
อ้าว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 เฮียโง่ไอ้เฮียโง่
เอ้า
ควาย
อะไรของมันวะ
หน้าควายหน้าขาว ควายจริงๆ
อะไรของมันวะ มึงหาใครเนี่ย
มันทำอะไรของมึงวะ
มึงทำอะไร
ไอโอมานี่ไอโอมาฮิวไอโอมาฮิว มามาฮิวมาฮิว
โอ้โหมันทำอะไรของอ๋อยังไอ้เติ้งนี่วะไอ้เงี้ยไอ้เติ้งเล่น
เออมันเล่นกับไปเตอร์ไอ้บานไปเปิดเลย
เล่นอยู่เล่นอยู่
มึงก็เปิดแบบไม่มีอีโก้คือ
อ่ะก็มันไม่มายุ่งกูนะ
พัดลุ่มจอฟอเปอร์
อุ้ยไอ้เหี้ยสุดขอบไม้ยังโดนอีกนะ
เฮ้ยไอไอโอมอ๋อโอเคไม่ทันละโอมไอ้เหี้ย
ฮีโร่
เฮ้ยเรามีสามคนเติ้งเรามีสามคน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยออกไปออกไป
ไอ้พวกมึงเล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ออกไป นี่ออกไป โอ้โหจบแล้วเติ้ง
บอด
ไปแล้วเพื่อน
บอด
โอ้ยมันตีกูด้วย
เชี่ยมันโกรธมึงอ่ะมันทำเชี่ยมัน
ว้าว
เดี๋ยวกูบอกให้กูบอกให้
ฮิวเลยเฟิร์ส
ไอโอมฮิว
เปิดเลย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 
วู้ บล็อกดิบล็อกดิ
เปิดดิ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 เปิดเลย
ล้ม
เติ้งเติ้งเติ้งไปเติ้งไป
ดึงที่ ดึงที่
อู้
เอาวะ
โอ้โหเฮ้ยมันจับแทงมันจับแทง
ไม่แทง
ใช่เหรอแทงว่าแทีงหน้ามึงอะ
ไม่มีไม่ม ถ้าจับแทงมันยกมือแต่แรกแล้ว
มันยกมือตั้งแต่เริ่มเกมแล้ว <laughs> มันบอกมึงอยู่ปั๊บมันบอกมึงอยู่
ช่วยกูด้วย
<laughs>
สปีด
อะไร
ช่วยกู
ปี
วะ
ด้วย
ไป เฮ้ยมันชักว่าวมันชักว่าวโชว์
โอ้
อือ
ไอ้เหี้ยลงวัน
สปินมี
โอ้ยสัตว์เอ้
สปินไมเฮดไรเรา
ย โอ้กูผ่านดีกว่า
คานไปคานไปคานไป แน่จริงเข้ามา โอ้ยโอ้ยอร่อย
กูได้ล่วงจริงไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
การละครั้งหนึ่งที่ได้เป็นฮีโร่
ไอ้จังหวะฮีโร่
การละครั้งหนึ่งที่ได้เป็นฮีโร่
เออสวย
ฮีโร่ แลนดิ้ง
การละการละครั้งหนึ่งที่ได้เป็นฮีโร่
เออ ไอ้ยังไม่
When I'm over all the storms beside, all the words won't be enough. And you will need to know the names of our faces. But better carry on for us. Well, it's a long way for us. Trust in me.